ครับสวัสดีครับวันนี้ผม ได้รับการติดต่อจากน้องมอสนะครับน้อง ที่สนิทกันนะครับ ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
การ
การจัดร้าน การจัดร้านผมก็เลยถือโอกาสที่จะมาทำคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนๆด้วยฮะแนะนำตัวนิดนึงฮะน้องมอส
ครับชื่อมอสนะครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูอาม่าครับ
ครับอยู่ตั้งอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงถนนบุญกว้างครับซอยป่าป่า
ครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวไม่กี่ร้านน่าจะหากันได้ง่ายๆเนาะร้านนี้ผม
ใช่ ครับ
confirm ว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็ได้รับคำ ปรึกษาจากน้องมอสว่าจะ จะจะเปิดร้านเนี่ยเร็วๆนี้เมื่อวันที่สามเนี่ยนะฮะจะเปิดร้านเพื่อจะให้ลูกค้ามานั่งได้จะต้องทำยังไง
จะเป็นรูปแบบไหนดี
โอเคจะเป็นรูปแบบไหนดีครับอ่าอันดับแรกน้องมอสอันดับแรกพี่แนะนำอย่างนี้ หน้าร้านเนาะ หน้าร้านตรงนี้นะฮะ
หน้าร้าน ที่ตอนแรกที่พี่ว่าให้กั้นเป็น แผงพลาสติกขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็จุดรอ
แล้วก็แล้วก็จะมีจุดรอจุดรออยู่ตรงนี้
ประมาณนี้
ครับ
จะตั้ง
อ่าตั้งเสาตรงนี้ต้องตั้งเสานะฮะ
นี้เรายังไม่ได้ตั้งเลย <laughs> ถามก่อน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา วางแผนตอนนี้วางแผนเราต้องตั้งเสา
ครับ
นะครับ ตั้งเสาแล้วก็เพื่อจะกัน
ครับแล้วเรื่องของการนั่งล่ะครับพี่
โอเคไปไปดู
ถ้าอย่างแบบอ่าถ้าอย่างนี้เราก็แยกเป็น
ครับโต๊ะถ้าโต๊ะแบบนี้ถ้าโต๊ะแบบนี้โต๊ะของมอสเป็นโต๊ะเล็กอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่แนะนำให้แยกแยกเลยแยกประมาณนี้ลองดูเนี่ยครับห่างกันประมาณห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
หนึ่งคน
ครับ
หันหน้าเข้ากำแพง
ห่างกัน หันหน้าเข้ากำแพงฮะให้ให้นั่งได้เห็นไหมของโต๊ะโต๊ะของน้องมอสเนี่ยค่อนข้างที่จะ สะดวกในการแยกอยู่แล้วเพราะเป็นโต๊ะเล็กครับ
โต๊ะเล็ก
ครับ
ครับแล้วถ้าโต๊ะใหญ่ล่ะครับพี่ถ้าเป็น
ถ้าโต๊ะใหญ่อย่างนี้ถ้าโต๊ะใหญ่ถ้าโต๊ะใหญ่อย่างนี้พี่แนะนำให้ แบ่งช่องเป็นสี่ แบ่งเป็นสี่ครับ
ก็คือนั่ง นั่งห่างกันแบบนี้
ครับ ครับให้ให้ให้นั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่งได้คนหนึ่ง
ครับ
ฝั่งนี้นั่งได้คนหนึ่ง เป็นเป็นโต๊ะนี้โต๊ะสี่คนเนี่ย
แต่เราก็ให้เหลือสองคน
ใช่ใช่ให้เหลือนั่งได้แค่สองคนนะครับ
ครับ ก็ต้องมีทำสัญลักษณ์ทำอะไร
ใช่ใช่ต้องมอสมอสต้องทำสัญลักษณ์กากบาทหมายถึงว่าในส่วนส่วนที่ไม่ได้นั่งแบบเนี้ย ส่วนที่ ฝั่งนี้ไม่ให้คนนั่งฝั่งนี้นั่งได้เนี่ยตรงนี้จะต้องเป็น เป็นกากบาทอยู่แล้วนะครับ
ก็พวกทั่วไปก็เจลล้างมืออะไรก็
ต้องต้องใช้ฮะต้องเจลล้างมือแล้วก็ต้อง
ครับ อันนี้ในกรณีที่ว่าเปิดให้นั่งทาน
ต้องเปิดให้นั่งทานมีมีลูกค้าเข้ามานั่งทานนะครับ
ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับครับในในในกรณีที่ที่ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาก็คือร้านเล็กครับส่วนร้านใหญ่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จัดพื้นที่ได้ดีอยู่แล้ว
อืม ใช่ เราก็จะ balance ยากนิดนึงเพราะร้านเราก็ไม่ได้ใหญ่มาก
<laughs> ก็ฝากนิดนึงฝากนิดนึงเกี่ยวกับร้าน
ก็ลองมาทานกันดูได้นะครับสำหรับคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับน้ำใส ครับ
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม
ถนนบุญกว้างใกล้ๆใกล้ๆกับป่าป่า
ครับ ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับอย่าลืมกด
ครับครับ
ติดตาม
เพจก็ได้ครับ
เพจของน้องมอส
เพจเพจก๋วยเตี๋ยวหมูอาม่า
เพจก๋วยเตี๋ยวหมูอาม่านะฮะครับผม
ครับ
search หาแล้วก็หาได้ง่ายๆโอเคครับอย่าลืม
search หา พิมพ์ว่าเตี๋ยวหมูอาม่าก็เจอเลยครับ ครับ
มา
ถ้าได้ผ่านมาเนาะ
ครับมาแวะชิมผม confirm ว่าร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งในเบอร์ต้นๆได้ยินว่ามีอ่า
ครับ
มีรีวิวอยู่ในวงในเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีคนชม
ครับ
อยู่อยู่เยอะเหมือนกันนะฮะมีมีมีคนกดติดให้ดาวหลายดาวพอสมควรครับ
ครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาก็สั่งฟู้ดแพนด้าก็ได้ครับก็มีแล้วเหมือนกัน
โอเค foodpanda ก็สั่ง foodpanda ได้นะครับ
ครับพิมพ์ว่าเตี๋ยวหมูอาม่าเลยครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของทนายจิมมี่
ครับ ครับครับ
Kalasinland & ทนายจิมมี่ด้วยนะครับนี่นี่ เจ้าของร้านตัวจริง
ดีค่ะ
ฝากทักทายด้วยครับ
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะฝากร้านด้วยนะคะ
ครับเชิญหน่อยเชิญหน่อยโอเค ชื่อร้านอะไรนะฮะ
เดี๋ยวหมูอาม่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ